สวัสดีค่ะ Charisa from Japan นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหรือว่า week นี้นะคะ ก็จะเป็น week ที่แบบว่า ครบรอบ 1 ปีของการทำช่อง Charisa from Japan ค่ะ เวลามันผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ โดยเฉพาะปีแบบ 2020 2021 เนี่ยค่ะ แล้วเพื่อเป็นการฉลองครบ 1 ขวบนะคะ ของช่อง Charisa from Japan เนี่ย เราก็ได้เปิด Q&A ค่ะ ให้ทุกคนเข้ามาทิ้งคำถามไว้ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเอามาตอบในวันนี้นั่นเอง ซึ่ง topic ในวันนี้เนี่ยจะเป็น topic แบบแกงโฮะ แกงโฮะ แกงโฮะคืออะไร แกงโฮะก็คืออาหารที่ เอาหลายๆอย่างมารวมกันจนกลายเป็นแกงโฮะขึ้นมาค่ะ คำว่าโฮะภาษาเหนือมันแปลว่า โฮะ <laughs> แล้วคำถามที่คนถามเข้ามาเนี่ยก็แบบหลากหลายรูปแบบมากเลย เราก็อยากจะตอบทุกคำถามเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ไปฟังกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เอ้ย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกๆวันพุธค่ะ แล้วก็อาจจะมีวันเสาร์บ้างเป็นบางครั้งนะคะ คำถามแรกก็เกี่ยวกับช่องเนี่ยแหละค่ะ คือว่า สิ่งที่จุดประกายให้พี่ทำช่อง YouTube และเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้สำหรับช่อง YouTube ในช่วงครบรอบ 1 ปีนี้ ถือว่าใกล้เคียงจากที่คาดเอาไว้แล้วหรือยังครับ ต้องบอกว่ามันเกินความคาดหมายไปเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกอะไม่รู้จริงๆว่าทำไปแล้วอะใครจะมาซับบ้าง ใครจะมาติดตามเราบ้าง เพราะว่าเพื่อนที่เรามีอยู่ก็ ไม่ได้มีเยอะอะ คือใน Facebook ก็มีแบบ ดูจากหน้าก็น่าจะรู้แล้วนะว่าน้อย <laughs> แต่ถึงแม้ว่าจะน้อยยังไงก็แล้วแต่ พวกเขาก็เป็นเหมือนจุดสำคัญ เป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้เรารู้สึกว่า อย่างน้อยคนรอบตัวเรา เพื่อนๆเรา ครอบครัวเราอย่างเงี้ย เขาก็ support เราแบบเต็มที่มากๆเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ฉันจะทำไปเรื่อยๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีทุกๆคนใช่ไหมคะ เข้ามา subscribe ตามอะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยกลายเป็น community มากขึ้น แล้วที่สำคัญเลยก็คือเรื่องที่เราพูดอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วพูดให้คนที่บ้านฟัง เขาก็ไม่อยากฟัง พูดให้แบบเพื่อนฟัง เขาก็คงฟังเราได้ไม่นานหรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันมาลงอยู่ในแพลตฟอร์ม YouTube อ่ะ มันกลายเป็นว่าคนเริ่มเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เข้ามาแชร์กัน เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วที่เราบอกว่ามันเกินความคาดหวังไปมากอะ ก็คือตอนที่เราเริ่มอะ เราไม่รู้อะไรเลย คือเราไม่รู้ว่าจะ expect อะไร เราไม่รู้ว่าจะคาดหวังกับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ยังไง <laughs> เพราะว่าเราเห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เราติดตามเขาอยู่อะ หลายๆคนอะ เขาเริ่มมาจากแบบทำช่องนี้แล้ว fail ทำช่องนี้แล้ว fail ทำช่องนี้แล้ว fail อะไรเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าช่องนี้ของเรามันก็คงจะไม่ต่างจากเขาเท่าไหร่หรอกที่มันแบบ fail ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่ามันก็อยู่มาจนถึง1ปี แล้วเป้าหมายของการตั้ง subscriber ค่ะ ตอนแรกเราไม่ได้ตั้งแบบไม่ได้ตั้งสูงเลย คือเอาแค่แบบนิดหน่อยก็พอเท่าที่แบบเรามองว่ามันน่าจะไปถึงได้เงี้ย แล้วเราก็ตั้งไว้ว่าแบบ 3 เดือนแรกเอาให้ได้สักแบบ 500 คน 6 เดือนเอาให้ได้1,000 คน แล้วก็ท้ายปีก็ให้มันแตะหมื่นละกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆพอมาถึงเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันก็แบบเกินบาร์ 20,000 คนไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า โอ้ มันก็ไกลจากที่เราตั้งเป้าไว้เยอะประมาณนึงเลยเหมือนกัน แล้วพอตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้อะค่ะ เราเห็นว่าทุกคนชอบสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ทุกคนติดตามเรา ทุกคนให้การสนับสนุนเราอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าแบบมันมากกว่าขอบคุณน่ะ แต่เราไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร แต่เราก็จะพูดว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่สนับสนุน แต่ก็รู้ไว้ด้วยว่ามันคือมากกว่าขอบคุณ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็นหมวดหมู่ของภาษาแล้วกันเนาะ สอนภาษาอังกฤษสอนเรื่อง grammar present perfect past perfect หรือ passive voice อะไรแบบนี้ไหมครับ หรือสอนแค่การสนทนาง่ายๆครับ สอนหมดเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าการสอนของเราจะไม่ได้แบบว่า ตามแผน 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะ customize การสอนให้กับทุกๆคนที่มาเรียน เพราะว่าแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกันน่ะ แต่แน่นอนค่ะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้มันเป็นกระแสเนาะว่าแบบการเรียนที่ดีคือต้องไม่เรียน grammar ต้องไม่เรียน textbook อะไรอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นเขาก็เลยจะค่อนข้างโฟกัสไปที่การฝึกสนทนามากกว่า ต่อมาคือภาษาญี่ปุ่นอยู่ระดับไหนแล้วคะ พี่ฟังพูดอ่านเขียนได้เยอะไหมคะ ภาษาญี่ปุ่นคือเราสอบจนถึง N3 ค่ะ แต่พอสอบได้ N3 แล้วก็เรียนต่อจนถึง N2 แล้วหลังจากนั้นก็หยุดเรียน N2 แต่ว่าไม่ได้สอบ เพราะว่าได้งานพอดีก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสอบ แต่ถ้าสอบก็คงจะแบบ ไม่น่าผ่านหรือไม่ก็แบบฉิวเฉียดมากๆ อะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราการพูดภาษาญี่ปุ่นคือใช้ได้ในชีวิตประจำวันแบบเรื่องทั่วไปแบบทั่วไปทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเอาตัวรอด ตามธรรมดาในประเทศญี่ปุ่นเนาะ แต่ว่า ที่เราคิดว่ามันเป็นจุดแข็งของเราคือการอ่านแล้วก็การเขียน แล้วมันเป็น skill ที่เราต้องใช้เยอะมากในการทำงานของเราเงี้ยค่ะ แล้วก็การพูดอะเราไม่ค่อยได้ใช้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกเนี่ย เพราะว่างานของเราก็คือสอนภาษาอังกฤษ ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราอ่ะ ก็ทุกคนก็พูดภาษาอังกฤษหมดเลย นักเรียนที่มาเรียนกับเราเขาก็ไม่อยากจะพูดภาษาญี่ปุ่นนะ เพราะเขาจ่ายเงินเพื่อมาฝึกภาษาอังกฤษ ถ้าเราพูดญี่ปุ่นกับเขา เขาก็คงอยากได้เงินคืนนะ <laughs> เรื่องของ skill การพูดภาษาญี่ปุ่นของเรามันก็เลยจะแบบ แล้วก็อีกคำถามนึงก็เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ ก็คือขอวิธีจำคันจิหน่อยค่ะ คือหนูพูดได้อ่านออกค่ะ แต่เวลาเขียนมันมักจะลืมตลอดเลย อันเนี้ยมันเป็นอุปสรรคเนาะของคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่น ถ้าถามเรา เราพูดได้ในฐานะของคนที่มีพื้นฐานภาษาจีน แต่ทีนี้มันอาจจะฟังดูแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นครั้งแรกอะค่ะ หลายๆคนเขาจะมาเป็น pattern เนาะ แบบเรียนตัวฮิรากานะก่อน แล้วก็ไปคาตาคานะ แล้วก็ไปคันจิ แต่ของเราอะคือเราเริ่มฮิรากานะ คาตาคานะ พร้อมกัน แต่ว่าที่เริ่มก่อนแล้วก็แบบมาก่อนเลยก็คือคันจิ เพราะว่าพอเรารู้ภาษาจีนเนี่ยเราจะรู้จักไอ้ตัวหนังสือพวกนั้นอยู่แล้ว เวลาเราเห็นปุ๊บเราก็รู้ความหมายอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แค่จำวิธีการออกเสียง ดังนั้นวิธีการมันก็จะสลับกับชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราอะถ้าให้มานั่งแกะคันจิเขียนมาให้มันเป็นตัวฮิรากานะ ก็ยากนะสำหรับเรา <laughs> แต่เราสังเกตอย่างนี้ค่ะ ความแตกต่างระหว่างการเรียนคันจิภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ตัวหนังสือภาษาจีน อันนี้ถ้าใครเรียนภาษาจีนอาจจะเข้าใจ คือเราจะสังเกตว่าครูที่สอนภาษาจีนของพวกเราแต่ละคนนะคะ เขาจะให้ความสำคัญกับ ลายเส้นลำดับการขีดเส้น แล้วก็ให้ความสำคัญกับรากความหมาย รากที่มาของตัวอักษรตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอามารวมกันมันจะกลายเป็นอันนี้อะไรเงี้ย คือเขาจะสอนลึกลงไปถึงประมาณตรงนั้น แต่ในขณะที่การสอนคันจิภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาไม่ค่อยได้มาลงเรื่องของรากศัพท์ความหมายของคำศัพท์ที่มาที่ไปของแต่ละชุดแต่ละเส้นอะไรอย่างเงี้ย คำไหนที่เรามักจะเขียนผิดหรือว่าแบบไม่รู้ว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เขียนบ่อยๆ แล้วมันก็จะจำได้เอง แต่อันนี้น่าจะทุกคนก็แนะนำอยู่แล้วเนาะว่าให้คัดลายมืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะถอดมันออกมาเป็นส่วนเป็นส่วน พอแบ่งออกมาเป็นส่วนอะตัวหนังสือมันก็จะเล็กลง ขีดมันก็จะน้อยลง แล้วก็ให้เราจำเป็นส่วน เป็นส่วน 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 ถึงก็ต้องเอากระดานมาเลยทีเดียว อย่างเช่นคำว่าอะไรดีอะ คำว่าสะพานใช่ไหมคะ มันก็จะประมาณอย่างนี้ใช่ไหม เราก็จะแบ่งส่วนประกอบของเขาออกมาให้มันเป็นอย่างคำว่าสะพานอย่างเงี้ย เราก็จะแยกจำทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว จำได้แม่นแล้วก็ค่อยเอามาประกอบกัน อาจจะเนิร์ดไปก็ได้นะ แต่เรามองว่ามันคือความสนุกของการเรียนคันจิหรือการเรียนภาษาจีนว่ารากศัพท์ที่มาที่ไปของแต่ละคำมันเป็นยังไง แล้วถ้าเราเอาไปผสมกับคำอื่น ถ้าเราเจอไอตัวแบบเนี้ยอยู่ในคำอื่นๆอะไปผสมกับอย่างอื่นอะมันจะแปลความหมายประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหมวดของเรื่องราวทั่วไปในประเทศญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นในสถานการณ์ปัจจุบันถึงเรื่องการเปิดรับชาวต่างชาติ เพราะว่าส่วนตัวกำลังรอญี่ปุ่นเปิดประเทศเพื่อไปเรียนต่อ เห็นว่าญี่ปุ่นในประเทศเองไม่อยากให้เปิดประเทศให้ชาวต่างชาติเข้ามาเพราะมี Omicron หลังจากที่ตัว Omicron พบในญี่ปุ่น อันนี้ต้องคุยกันยาว เราจะพยายามที่สุดให้ขมวดปมแล้วกันค่ะ เพราะว่าในมุมมองของเราเรามองว่าอันนี้คือปัญหาที่เกิดจากหลายๆอย่างมารวมกัน คือเรื่องของการกลัวต่างชาติอะค่ะ กลัวว่าต่างชาติจะมาทำอย่างนั้น กลัวว่าจะมาทำอย่างนี้ กลัวจะสร้างเรื่อง กลัวจะสร้างปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องมีโควิดเขาก็กลัวกันอยู่แล้ว มันมาจากไอเดียที่ว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะเป็นประเทศ introvert อะ คือถ้าเปรียบประเทศญี่ปุ่นเป็นคนคนนึง เขาก็เป็นคนที่ introvert สุดๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมีอะไรปัจจัยอื่นๆมาเสริมมาเพิ่มเติมอย่างเช่นโควิดเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้แบบ ยิ่งไปกันใหญ่ แล้วอีกอย่างนึงนี่ความเห็นส่วนตัวนะ คือเรามองว่าที่ญี่ปุ่นปิดประเทศแบบ มาตรการแบบซีเรียสมากๆกับ Omicron ทั้งๆที่ตอนนี้ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาเริ่มจะผ่อนคลายกันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่ามันเป็นความ น้อยที่เกิดขึ้นของรัฐบาลเอง เพราะว่าจำได้ไหมคะที่เราเล่าเรื่องวัคซีนเล่าเรื่องโควิดต่างๆในคลิปตรงนี้เนี่ย คือเราได้ชี้ไปให้เห็นถึงแบบปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ในญี่ปุ่นนะตอนนั้นว่ามันมีข้อผิดพลาดอะไรหรือว่ามันล่าช้าตรงไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในช่วงนั้นน่ะต้องยอมรับจริงๆว่าคนญี่ปุ่นคือไม่พอใจมากๆ แล้วมันเลยกลายเป็นไปทำให้เกิด แผลใจอะของคนที่บริหารประเทศอยู่อะไรอย่างเงี้ย บวกกับนิสัยความเป็น perfectionist ของคนญี่ปุ่นใช่ไหมคะ คือไม่มีพื้นที่สำหรับข้อผิดพลาดอะดังนั้นการที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วมันเกิดเป็นแผลใจของเขาอะมันเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่อะดังนั้นเขาจะกลัวในการทำผิดพลาดอีก พอกลัวมากก็จะแบบนอยอะแบบพารานอยแบบว่าฉันจะไม่ทำให้มันเกิดแบบนั้นอีก ดังนั้นมันก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบสุดโต่งไปเลย เรื่องของการไม่ให้คนเข้าประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเรื่องของมาตรการปิดประเทศเนื่องจาก Omicron เนี่ยค่ะ เรา บอกไม่ได้เลยจริงๆว่าเมื่อไหร่ที่รัฐบาลเขาจะเลิกนอย ซึ่งในความรู้สึกของเราไม่รู้เราคิดในแง่ลบเกินไปหรือเปล่านะ แต่เรารู้สึกว่า อีกนาน <laughs> คำถามต่อไปค่ะ อะไรที่จุดประกายให้ทำงานที่ญี่ปุ่น เนื่องจากคลิปก่อนไปดูบอกว่าไม่ได้อินกับญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้ แล้วปัญหามลพิษทางอากาศญี่ปุ่นเขาจัดการยังไงกันเหรอคะ เอาเรื่องมลพิษทางอากาศก่อนละกันเนาะ คือเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ในโตเกียวอะค่ะ โตเกียวก็ไม่ใช่เมืองที่อากาศดี คือค่า AQI ของอากาศในโตเกียวบางครั้งโดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ยค่ะ มันก็ยังไม่ปลอดภัยสำหรับกลุ่มคนที่เป็น เซนซิทีฟ หรือคนที่เป็นโรคทางเดินหายใจ แล้วก็อะไรที่เป็นตัวจุดประกายให้เรามาทำงานในประเทศญี่ปุ่นทั้งๆที่เราไม่ได้อินกับความเป็นญี่ปุ่น คือเราไม่เคยปักหมุดว่ามันจะต้องเป็นที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราเป็นคนที่ เน้นเรื่องของการลองอะไรใหม่ๆ เราก็เลยไปลองไปอเมริกาบ้าง <laughs> ลองไปสิงคโปร์บ้าง เขามีทุนให้ไปเยอรมันก็ลองไปบ้าง จนมาถึงญี่ปุ่นเราก็แบบลองมาญี่ปุ่นบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นเลย
ไม่ค่ะ จริงๆเราโกหกที่คิดมากๆเลยก็คืออยากจะไปที่ที่สามารถบินกลับบ้านได้บ่อยๆเพราะว่าคิดถึงแมว
แต่พอจังหวะที่เลือกญี่ปุ่นนะคะ มันเป็นจังหวะที่แบบว่าฉันต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ฉันต้องโตต้องทำงานแล้ว ต้องแบบหยุดเรื่องของความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนอะไรเงี้ย
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอ้ยทำไมหมดแล้วล่ะ
มันก็เป็นเวลาที่มันเหมาะกันมากกว่า แล้วที่บอกว่าไม่อินกับญี่ปุ่นก็คือ <laughs> ไม่อินจริงๆแหละ คือมาจนถึงตอนนี้ก็ ยังไม่เจอเพลงญี่ปุ่นที่เราชอบฟัง ยังไม่ได้เจอหนังละครญี่ปุ่นที่เราแบบอุ๊ยชอบจังเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกว่าความอินหรือความไม่อินมันไม่ใช่ indicator หลักสำหรับเราอะคือ indicator หลักสำหรับเราก็คือการที่เราได้ออกไปทำอะไรใหม่ๆ ลองอะไรใหม่ๆมากกว่า แล้วญี่ปุ่นมันก็เหมือนเป็นตัวเลือกที่แบบว่าฉันไม่อินฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลย ลองมาดูแล้วกันว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนเราได้ไหม <laughs> ซึ่งมันก็มีประโยชน์จริงๆนะ เพราะไม่งั้นมันก็ไม่มีช่อง Charisa from Japan แล้วก็คำถามต่อไปก็คือคำถามใกล้ๆกันเนาะว่าจะอยู่ญี่ปุ่นนานเท่าไหร่แล้วจะมี plan ทำวีซ่าถาวรหรือเปล่าคะสำหรับเราไม่มี plan เลยค่ะ เพราะเรารู้ตัวว่าตัวเองอะ ในอนาคตอะน่าจะรู้สึกว่าอยากไปลองอยู่ที่อื่น <laughs> แล้วอย่างที่เราบอกอะค่ะ ญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศที่แย่ คือเป็นประเทศที่ดีประเทศหนึ่งเลยเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ประเทศที่เราอยากจะอยู่ตลอดไปอะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการผูกมัดตัวเองเกินไปหรือเปล่านะเวลาพูดแบบนี้แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรอีกเยอะมากเลยที่จะให้เราไปลองค้นหา แล้วการที่จะมาหยุดอยู่แค่ตรงเนี้ยมันแบบ มันหมดแล้วหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยงั้นเรื่องแบบวีซ่าถาวรอะไรเงี้ยคือเราตอบไม่ได้จริงๆแต่อาจจะทำก็ได้ไม่รู้ <laughs> พอพูดถึงวีซ่าถาวรนะคะ ก็มีคำถามที่บอกว่าเคยเห็นที่เขาบอกว่าไปทำงานญี่ปุ่นแล้วจะได้สัญชาติ อยากรู้เรื่องนี้ว่าเงื่อนไขอะไรเป็นจำนวนไหนจริงหรือเปล่าคะ
สำหรับสัญชาติอะค่ะ เราจะต้องยื่นขอเนาะ เขาจะไม่ได้เอามาประเคนให้เรา แล้วก็เราเคยทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วค่ะ เรื่องของการขอสัญชาติเนาะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ต่อไปคำถามนี้อ่านแล้วก็ตกใจนิดนึงก็คือMBTI หรือเปล่าที่อ่านแบบนี้แล้วก็ Enneagram คืออะไรคะรู้จักค่ะรู้จักเพราะว่าแฟนเราเป็นเนิร์ดมากเรื่องนี้ <laughs> แต่เขาก็เคยมาวิเคราะห์ตัวเราแล้วเขาก็บอกว่าเราเป็น INFP แต่พอเราเจอคำถามนี้เราก็เลยแบบโอเคลองไปทำแบบทดสอบในอินเทอร์เน็ตดูแล้วเราก็ได้จริงๆคือได้ INFP แล้วมันก็มีขีด T อ่ะคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันเนาะแต่มันก็ได้ผลตามนี้ซึ่งก็แบบ แล้วก็ขอคำถามสุดท้ายแล้วกันเนาะคือถามว่าทำไมผู้หญิงญี่ปุ่นถึงมองอะไรก็น่ารักไปหมดใช้คำว่าคาวาอิคาวาอิ บ่อยมากเปลืองมาก ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าทำไมเขาพูด บ่อยอะไรก็น่ารักไปหมดแบบหันซ้ายคาวาอิหันขวาคาวาอิซื้อกระเป๋าใหม่คาวาอิตัดผมใหม่คาวาอิทำสีผมใหม่คาวาอิจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่เรารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่บน pattern นะคะคือมันจะมีการแบบ consciously subconsciously ปลูกฝังกันมาเรื่อยๆว่าถ้าคนพูดประมาณนี้ให้เราตอบไปว่าแบบนี้ ถ้าคนแสดงออกแบบนี้ให้เราตอบไปด้วยคำนี้ ถ้าคนทำแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคนญี่ปุ่นจะ react ต่อสิ่งต่างๆเป็นแบบ pattern ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ไปสักพักหนึ่งอะเราจะเริ่มจับได้เองว่าอันนี้คือคาวาอี้แบบ pattern หรือว่าอันนี้คือคาวาอี้แบบที่เขาคิดว่ามันคาวาอี้จริงๆ โอเคค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะยาวเกินไปไหม เราไม่ได้เอามาตอบทุกคนในนี้นะ แต่เราจะไปไล่พิมพ์คำตอบให้ทีหลังค่ะ แล้วก็เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปที่ครบรอบ 1 ปีใช่ไหมคะ ของ Charisa from Japan เนี่ย เราก็อยากจะแบบขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่คอยติดตามให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้กันมาตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้ เราอยากจะบอกทุกคนว่าเราจะค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้skill การตัดต่ออุปกรณ์การตัดต่ออะไรเงี้ย คือมันอาจจะไม่ได้แฟนซีมาก แต่ว่าเราค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ รวมถึงเก็บเงินที่จะซื้ออุปกรณ์ให้มันดีกว่านี้ให้กับช่องของเราอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ทุกคนดูแล้วก็จะได้แบบรู้สึกว่ามันราบรื่นอย่างนี้เนาะ และอีกอย่างนึงที่เราทำมาตลอดเนี่ยก็คือการที่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เราจะไม่นำเสนออะไรที่มันเป็นการฟิลเตอร์ไปให้ทุกคน เพื่อที่ทุกคนจะได้รับรู้ข้อมูลที่มันแบบฟิลเตอร์มาแล้วอย่างเงี้ย มันก็ ไม่มีประโยชน์อะไรอะเนาะ แล้วทุกคนจะได้อะไรข้อมูลที่มันฟิลเตอร์แบบนั้นนะคะ เราก็จะซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราคิดให้ได้มากที่สุด แล้วก็ส่งผ่านไปให้ทุกคนได้แบบว่าชั่งน้ำหนักเรื่องของแบบ เอ้ย เรื่องนี้โอเค เรื่องนี้ไม่โอเค เรื่องนี้ดี เรื่องนี้ไม่ดี อะไรเงี้ย ก็คือให้ทุกคนได้เอาไปชั่งน้ำหนักถกเถียงกันต่อไปค่ะ โอเคค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe ช่องเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะคะ คลิปใหม่ๆจะลงทุกวันพุธค่ะ แล้วก็จะมีวันเสาร์บ้างเป็นบางครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย